เฮ้ยแก จากหน้าบ้านๆกลายเป็นฟ้านปิงปิงอะคือรู้สึกอย่างนั้นเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับพบกับช่อง เอ็น เค namkwann อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ namkwann จะมารีวิวน้ำหอมสำหรับสาวหวาน ห้า กลิ่น ห้า ยี่ห้อที่ namkwann ใช้เองจริง มีตั้งแต่ระดับนักเรียน นักศึกษา แล้วก็วัยทำงานค่ะ ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าเป็นสาวตะมุตะมีน่ารักนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปนี้ ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำหอมตัวแรกนะคะนั่นก็คือ Britney Spears Fantasy ค่ะ ตัวนี้ namkwann ใช้บ่อยมาก มันเหมือนกับว่าไม่รู้จะหยิบอะไรแล้วก็หยิบมานะคะ ให้อารมณ์แบบสาวหวานหวาน เพราะว่าตัว top note ของเขาเนี่ยจะเป็นกีวีเลรินจีนะคะ แล้วก็ quince ค่ะ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบนะเหมือนแบบเราวิ่งเข้าไปอะในทุ่งดอกไม้แล้วก็ full turn กลับมา แล้วก็ตุ๊บใส่สวนผลไม้อะคือกลิ่นทำนองนั้นนะเพราะว่าตัว middle note ของเขาเนี่ยจะเป็น white chocolate เวลาเราฉีดแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าทะนุถนอม แล้วก็มีความน่ากินขย้ำขึ้นมาแบบนิดๆอะไรทำนองเนี้ย ถ้าจะให้นะคะ namkwann ขอให้เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วกันนะ เพราะถ้าเกิดเลยไปมากกว่านี้คือมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กไปหรือเปล่า มันจะเหมาะกับบุคลิกของเราไหม แต่โดยส่วนตัวนะ namkwann ยังใช้อยู่เพราะว่ายังรู้สึกอยากเป็นเด็กอยู่อะ <laughs> ยังแบบว่ายังมีความอินกับน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองกลิ่นดูนะคะ ให้ไปที่ Eve and Boy ค่ะ เหมือน namkwann เคยเจอนะ แต่ว่าตามเคาน์เตอร์เนี่ย namkwann ไม่แน่ใจ แต่เวลาฉีดนะคะ เบามือนิดนึง เพราะว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยมันอยู่ติดทนนานได้ทั้งวัน ราคาไม่แพงด้วย เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมนะคะ ที่ namkwann แนะนำเลย ลองไปตามกันเลยค่ะ มาถึงตัวถัดไปนะคะนั่นก็คือ Miss Dior Blooming Bouquet ค่ะ ตัวนี้ namkwann ชอบใช้มาก เพราะว่าน้องเขานะคะมาในรูปแบบของลูกกลิ้งค่ะ สามารถพกพาไปได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแม้กระทั่งขึ้นเครื่องบินก็สามารถที่จะใช้น้องเขาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ top note ของเขานะคะทำมาจากกุหลาบบัลแกเรียค่ะทำให้กลิ่นนะคะมีความเป็นเสน่ห์มากขึ้น ไม่หวานจนเกินไปค่ะ เรียกง่ายว่าถ้าเกิดใครนะคะที่มีบุคลิกสาวหวาน แต่ว่าอยากจะเพิ่มความซุกซนซับซ้อนขึ้นมานิดนึงเนี่ย namkwann แนะนำนะคะ ให้ไปลองกลิ้งดูค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ เขาเคลมไว้ว่าคุณจะได้สัมผัสถึงความสดชื่นนะคะ ด้วยมะกรูดคาราเบรียนค่ะ ที่ตามมาด้วยกลิ่น white musk ร้อยเรียงกันอย่างลงตัวเหมือนบทกลอนอันไพเราะจับใจ ให้กลิ่นไอความสดชื่นของดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิเฮ้ยประเทศไทยเราอะก็มีฤดูใบไม้ผลิเรียกง่ายๆว่า namkwann แนะนำให้ใช้ทุก range อายุเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าไปทำงานค่ะ คือมันไม่ดูแบบ over age เกินไปอะทุกคนใช้ได้กลิ่นของเขาเนี่ยจะละมุนละมุนค่อยๆ กระจายกลิ่นออกมานะคะ จะอยู่ในประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ซึ่งก็จะพยายามคอยเติมตลอดนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงไปลองกันได้ที่เคาน์เตอร์ Dior นะคะ มาถึงตัวต่อไปค่ะ เรียกง่ายว่าทุกบ้านต้องมีนั่นก็คือ โจมาโลน English Pear and Freesia ค่ะ ตัวนี้ namkwann ชอบมา ก ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะคะ สัมผัสได้เลยอะถึงความเป็นผู้ดีผู้ดีอังกฤษนะคะ อยากจะรู้ว่ารู้สึกยังไงใช่ปะครั้งแรกที่น้องขวัญไปลองที่เคาน์เตอร์อะ คือก็ฉีดไป แล้วแบบเฮ้ยแก จากหน้าบ้านๆกลายเป็นฟ้านปิงปิงอะคือรู้สึกอย่างนั้นเลยอะคือแบบเหมือนเปิดประตูบ้านออกไปแล้วแบบ Hello London ส่วนตัวเนี่ยน้ำขวัญให้นะคะ ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ไปทำงานเลย ใช้ได้ทุก range ของอายุ คือ top note ของเขาเนี่ยทำมาจากลูกแพรนะคะ มันไม่ฉุนจนเกินไปทำให้การกระจายตัวของเขาเนี่ยมันออกแนวระมุ่งระม่อมผู้ดีทำให้รู้สึกเหมือนแบบสปริงที่อังกฤษอะ แต่แบบประเทศไทยไม่มีสปริงอะในเมื่อประเทศไทยไม่มีสปริง ของมันเลยต้องมีป้าทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะไปตามกันเลยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบหรือว่าอยากจะมีความเป็นผู้ดีอังกฤษแล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์โจมาโลนนะคะ รับรองค่ะ ถ้าเกิดคุณมีขวดแรกแล้วอะขวดที่สองที่สามที่สี่อะจะตามมานะ ระวังนิดนึงนะน้ำขวัญเตือนไว้แล้วมาถึงตัวต่อไปค่ะนั่นคือ Burberry Brit นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้ำขวัญได้มานะคะ จากการที่เดินผ่านคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะแล้วกลิ่นของเขาอะเหมือนกับว่าตามหลังอะคือทุกคนเคยได้กลิ่นว่าที่แบบคนฉีดน้ำหอมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังหอมอยู่หอมจนเราต้องเหลียวหลังอะซึ่งน้ำขวัญก็ไปถามเขาเลยว่าขอโทษนะคะ คุณพี่ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรคะ Burberry Brit ค่ะเฮ้ยเท่านั้นแหละดิฉันพุ่งตัวไปเลยค่ะ แล้วก็ไปลองกลิ่นของแบรนด์นี้ คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะออกแนวมีความหวานนิดๆ แต่ว่า มันเป็น ความรู้สึกเหมือน working woman อะที่ยังอยากจะมีความ soft มีความซับซ้อน ไม่ตะมุตะมิจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นเขาอะมันกระจายตัวดีมาก แล้วก็ติดทนมาก แล้วขวัญแนะนำเลยนะว่าให้ฉีดไปตอนเช้าอะแล้วก็ไม่ต้องเติมนะ มันจะอยู่ได้เย็นๆอะซึ่งใครก็ตามที่ชอบกลิ่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากจะได้น้ำหอมที่มีเอกลักษณ์สักกลิ่นหนึ่งเอาไว้ติดบ้านเอาไว้ใช้ น้ำขวัญแนะนำแต่ถ้าเกิดให้น้ำขวัญเลชจริงๆนะคือต้องเป็นในวัยของวัยทำงานเป็น working woman ที่อยากจะรู้สึกว่ามีความหวานมีความเสน่ห์แล้วก็มีความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่อะน้ำขวัญจะแนะนำเลย ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวแบบนักเรียนนักศึกษาน้ำขวัญรู้สึกว่ามันมันยังดูโตเกินไป มันอยู่ทางการเกินไป ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะมีน้ำหอมที่มีความเป็น working woman นะคะ แต่ว่ายังมีความ smart มีความเปรี้ยว Burberry Brit ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ไปลอง test กันได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ Burberry ค่ะ มาถึงน้ำหอมตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Gucci Guilty Black ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ใช้สำหรับตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะออกแนว Oriental Floral ค่ะ Top Note ของเขานะคะทำมาจาก Pink Pepper ค่ะ แล้วก็ Red Fruit ค่ะทำให้เวลาที่เราฉีดไปแล้วอะมันรู้สึกถึงความซาบซ่าเซ็กซี่เป็นสาวหวานแต่อยากออกล่าผู้อะแล้วเวลาการที่เราสเปรย์เขาไปนะคะ นิดเดียวพอ นิดเดียวจริงๆ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยติดทนนานแต่มันไม่ได้ฉุน แล้วก็บอกได้เลยว่ามันเป็นตำนาน ถ้าถามว่าน้ำขวัญแนะนำน้ำหอมตัวไหนที่อยากจะใช้ตอนกลางคืน แล้วคุณอยากจะมีความหมั่นเคี้ยวละมุนละม่อมอะตัวนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิวน้ำหอมสำหรับสาวหวาน ห้า แบบ ห้า สไตล์ที่น้ำขวัญใช้เองจริงมีตั้งแต่กลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงอะคอมเมนต์กันด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีน้ำหอมในดวงใจอยู่แล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รับรองว่าน้ำขวัญจะพุ่งตัวไปลองแล้วก็ไปตำมาเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามในคลิปต่อๆไปของน้ำขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบาย